ดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้นะราสิพามาเบิ่งอียายอัน อันอัน อันเฮ็ดอัน
ล้างเห็ด
ล้างเฮ็ด อัน ล้างเฮ็ดอัน
ล้างเห็ดละโงก
ล้างเฮ็ดละโงก
โอ้ยเนาะ ความจำนี่เนาะ
ไปซื้อมา
ขนาดแช่ไว้ตั้งหนุนแล้วเด่นแช่น้ำเกลือไว้
แล้วไปซื้อมากับยาย
ไปซื้อแล้วไปเก็บไม่ได้เนาะ
เพราะว่าน้ำห้าไปเก็บมันกับอันเฮ้ย
เก็บมันสิไปท่านเขาบอกเขาไปเก็บแต่เช้าๆฮอดไปไต่เอาพุ่นหันลังมอง
นี่
ถ้าวันนี้เก็บเห็ดดีอยู่เราเราอันนั้นโอ แช่น้ำเกลือไว้ได้นี่
นี่ เห็นปะ เนี่ย
นี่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 
ป้าตั้งเยอะเลยเด้อพี่น้องเบิ่ง
ดอก
เยอะวะ
เห็นไหมนี่
เห็นปะเห็นปะ อัน ลาไปขึ้นภูเขาขี่รถขึ้นไปขึ้นภูเขานะลาวินหน่อยลายึกนอนนะ
อุ้ย
มันคือจังยึกหะอันนี้
เอ๊ะดีๆห้ามสั่นจับเบิ่งดีๆ
และและก็เกิดเป็นหะนะ
อุ้ย
ไอ้ลีอัน อันละ
มันเดดมันวินเฮือนเขาปูพาน
มันมันหาวัดวอดอยู่นะ
ก้าวคดก้าวเลี้ยว
แล้วก็สิเห็นนั่นมันสิมีอันนะ
มีท่านได้หอดซ้ำเก้าคดเก้าเลี้ยวท่านได้หอด
บาดบักสูงเลยเด้พี่น้อง
มันซ้ำหอดผาเสวยท่านได้หอดผาเสวย
สูงบักคักเลยภูพานน่ะ ไปฮอดนั่นฮอดฮอดนั่นฮอดนั่นอันภูพานขึ้นน่ะเห็นเขาเจ้าเก็บเห็ดมาบักหลายเต็มกระตาเลย แล้วก็อันนี้ก็ไปซื้อมาเลย
ไปซื้อเอาเด้อพี่น้องไม่ได้ไปเก็บ
คัน อัน รู้ป่าวว่าอัน
ไปเก็บนั่นเลยเนาะมันมีทันกับมีจักป่าเนาะยาน
ย่านนั้นมันคือจากที่มีงูอยู่
ย่านงูย่านเงี้ยว ย่านชื่ออย่างนั่นแหละ
แต่ว่าแล้วก็ย่านงูกับหมาอย่างเดียว
โอ้ย
นอกนั้นเรามีย่าน
หมาพี่แล้วมันจะไปอยู่ในป่า
เอาหมาป่าอันเด็ก
ไล่ ไล่ ความไล่นี่คักอยู่ดอก
นี่ มีเห็ดอันนี้นำพร้อม นี่เห็ดตั้งเยอะ
เฮ็ดละโงกสามนาค
เบิ่งเด้อ เห็ดกันเงียบเงี้ยเนี่ย
เบิ่งเวลานำเด้อน้อง เท่าใด
นี่ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องรับเราเพิ่งไปซื้อเมื่อตะกี้เด้เนี่ย ไปซื้ออัน
อยากกินเลยต้องไปหาซื้อเอาพี่น้องเอ้ย
แล้วก็มักกินเห็ดแล้วก็แกงแกงเห็ดทั้งอัน
อืม เด้อมากินแกงเห็ดนำกันเด้อ
แล้วมาแกงเห็ดแล้วก็แกงหน่อไม้ แล้วก็อันมีแค่สองอย่างนี่แหละละมักกิน แกงหน่อไม้กับแกงเห็ด น่ามักกิน เพราะว่าอันแนวอื่นนะล่ามีมักล่ามีชอบ
ไม่ชอบ
มีชอบ นี่ นี่พี่น้องมาเบิ่งเด้อเห็ดแบบนี้ก็มีเด้อเนี่ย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 
ไข่มัน
มีไข่น้ำพร้อม นี่มีเห็ดปักเหนียวเลย
เฮ็ดละโงกขาวก็ไม่ค่อยมากเท่าเลยมันหังบ่มีแล้วเนาะละโงกเหลือง
อันนี้ก็มีนะพี่น้อง เนี่ยเห็ดแบบนี้
อันนั้นเฮ็ดอันนั้นต้นนั้นเฮ็ด
ชื่อว่าเห็ด
เฮ็ดเพิ่ง
เห็ดพึ่ง
เพิ่งเข้า
เนี่ยมันเป็นมันจะออกสีแบบนี้ล่ะ อันนี้ก็คือเห็ดอัน เห็ด อย่างวะจำไม่ได้
เฮ็ดละโงกขาว
เห็ดละโงกขาวเออ อันนี้ก็คือเห็ดพึ่งน้ำตาลเป็นสีน้ำตาล
เบิ่งเอารวดนี่เงินสองร้อย ได้เฮ็ดแต่ไข่มาเจียวนึง
ล่าล่าจะกินเห็ดเราล่าจมอยู่จะกินเห็ดจะกินเห็ดแกงเห็ดนั่นน่ะเพราะว่ามันแซ่บที่ได้ยำหายายเห็ดน่ะ แซ่บแซ่บ
ขายาวเหมือนเจ้าของ
อันนี้ก็ขายาว
ขายาวเหมือนตากล้องเลยว่ะ
ของลากกับขาลาย
ว้าย ขาตากล้องขาลาย
ขาตากล้องนะขาลายเต็มเลย สองขา
ขาเฮ็ดปะขาขาวแท้นี่
ปาดยายเลือดยายกะขาว เห็นว่านี่ขาเย็ดขาวขาวคักขาวก็ล่าอีกุงล่ามันดำ
ขาล่านั่น จักลายจักดำ
มีแต่ มี แผลแล้วก็ลายแล้วก็คือตังคือตังงันที่คือกังคือตังกับกัน
เกาสัน กับแกะ
กับแกน่ะ ก็เห็นบ้านเห็นพ่อแม่พี่น้องมีกับแกบ้าก่อนนั้นก่อนมีนะเดี๋ยวมันก็กระโดดมาเจอพ่อแม่พี่น้องเด้
มันขี้เหม็น
อืม
กับแกะขี้เหม็น
อันอันนี้เด็กอันตอนนี้ยายกำลังล้างอยู่ล้างให้มันความสะอาด
ขอบคุณด้วยจ้าพูดเลยที่เข้ามารับชมเข้ามาคอมเมนต์
คอมเมนต์เถอะยายหน่อยเด้อได้ยายจังสิ
ช่องละออ ขอบคุณหลายๆขอบคุณ
พ่อแม่พี่น้องขันนั่นพ่อแม่พี่น้องมีคอมเมนต์มาเฮือน
ที่มาเป็นกำลังใจ
ยายน่ะยายกับสิมีเฮ็ดแกงเฮ็ดเธอกิน คันผู้โลคอมเมนต์มาเฮ้ยยายยายกับสิเฮ้ออันยายกับสิเฮ้อกินแกงเฮ็ด
<laughs>
โอเคบ้าพ่อแม่พี่น้อง
กินแกง
อัน อันอย่าลืมเด้อขันพวกเรามีคอมเมนต์มาเฮ้ยยาย
ปิดปิด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เพราะว่ายายต้มเมื่อลากกินอยู่แล้ว เพราะว่าเราอยู่เฮือนบ้านเพิง
เออปิดคลิปซะปิดคลิป คลิปนี้กับปิดคลิป
กระสันนาขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วมื้อมื้ออื่นลาดอัน มื้อแลงลาดเสียดแกงเฮ็ดจะสู่กิน หากผู้เราอยากกินก็ต้อง กดติดตามมาเฮออียายกับลาสองคน
เออ
ก็จันนะอัน
ภาษามีได้กินแกงเห็ดบ่
สอลาดกับยายสองคนนั่นขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ภาษามีได้กินแกงเห็ดเด้อ
มื้ออื่นแลจากที่อันไลฟ์สดโกนมะม่วง
ว้ายมะม่วงปวดอีแล้ว
อันมื้อแลงแลกกะทีไลฟ์สดโกนมะม่วงอีก โอเคแล้วปิด
เอาละปิดแล้วก็ปิดทอนให้
แล้วปิดคลิปเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ